เลี้ยงแบบไม่แออัดมากนัก สุกรพันธุ์แท้ GGP Landrace Yorkshire นะครับ ท่านใดอยากได้เอาไปขยายพันธุ์ อ่าทักผมมานะครับ ตัวขนาดนี้นะ ก็ประมาณหกสิบกิโลกรัมเจ็ดสิบกิโลกรัมเนี่ย เนี่ยผมขายไม่แพงครับ ตัวละหมื่นแปดเนี่ยขนาดนี้นะ มาเลือกเอานะอ่าเขานำเข้ามาจากต่างประเทศเนี่ยตัวละแปดหมื่นนะเขามาเท่านี้แหละตัวเท่านี้แหละ แต่มากักโรคสามเดือนมันก็เลยโตเป็นสาวนะ แต่เราไม่ต้องเอามาจากต่างประเทศหรอกมันเกิดในประเทศไทย <laughs> เดินมาแล้วเว้ยแลนเลดอันนี้แลนเลดครับเนี่ย N อะไรเนี่ย N ศูนย์ศูนย์สี่อ่าแอนแลนเลด N ศูนย์ศูนย์สี่นะ มาเลยฮะอ่าอ่าตื่นตระหนกไอ้ตื่นตระหนกเลย เออ เห็นอีกาไม่ได้ โอ้ย หมูฉัน เออพักพวกพาตื่นตระหนกแล้ววิ่งกัน เดี๋ยวอาบน้ำให้ดีก่อนนะ ดีไหมเด็กๆอาบน้ำให้ดีไหมกลัวเป็นไข้จังเลยมันร้อนๆอย่างนี้ เดี๋ยว รอสักพักหน่อยนะฮะรอสักพักหน่อยนะอ่าอันนี้คือแลนเลดเลือดร้อยนะนะแลนเลดเลือดร้อยที่ผมจะคัดเอาไว้ คนไหนอยากได้ก็มาเลือกครับ ผมจะให้เลือกก่อนเลย ถ้าเอาไปเลี้ยงก็เหมือนผมเลี้ยงอยู่ที่นี่ ไม่งอแงครับ เลี้ยงง่ายกระเพาะเล็กกินน้อยประหยัดใหญ่ยาวลึกนะ ตัวแม่มันสองเมตรเนี่ยแม่มันน่ะสองเมตรนะ ความยาวนะ ใหญ่โย่งสูงลึก กินน้อยประหยัดโตไวซากสวยสามชั้นนี่โอ้ไม่ต้องห่วงครับแม่ค้าเห็นหมูแบบนี้เนี่ยสามชั้นชอบมากเลยครับ ราคาสูงได้ครับเจ็ดสิบบาทเนี่ยเขาซื้อเลย ตอนนี้นะเจ็ดสิบบาทเขาซื้อเลยแม่ค้าเนี่ย มันเขาไปขายสามชั้นใหญ่ยาวลึกไงสามชั้นราคาดีร้อยเก้าสิบห้าบาทร้อยแปดสิบห้าร้อยเก้าสิบนี่อยู่แถวๆนี้นะเออตามห้างโมเดิร์นเทรดที่เขาขายนะถ้าได้อยากได้มาเลยนะครับ จะแบ่งให้เห็นไหมเปิดพัดลมไว้ยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยทั้งกลางค่ำกลางคืนนะไล่ยุงด้วย ให้นอนเย็นสบายอ่าชมกันคิดมากครับสวัสดีครับ